นำ สองศูนย์ อยู่ดีๆ สุดท้ายเกือบไม่รอด แมนยูนะครับบุกเสมอปอร์โต้ สามสาม แถมเกมนี้ยังเหลือ สิบ คนอีกแล้ว รูปเกมจะเป็นยังไง ฟอร์มนักเตะจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนมารับชมนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Kua Falcao ก่อนแล้วกัน โดยเมื่อคืนนี้นะครับแมนยูเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นองเดรโอนาน่าคู่เซนเตอร์เป็นลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็มัทไทเดลิกแบ็กซ้ายเป็นดิโอโกดาโลแบ็กขวาเป็นนุชแชมมัสลาอุยแดนกลางนะครับมีคริสเตียนเอริกเซน bruno fernandes แล้วก็กาเซมิโลแดนหน้ามีมาคาร์ฟอร์ดลามุสฮอลูแล้วก็อามัดดิยาโลเริ่มมาต้นเกมช่วง ยี่สิบ นาทีแรกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแมนยูมันเหนือกว่าเลยนะครับครองเกมต่อบอลอะไรแบบโอ้โหโคตรเนียนตาเลยสุดท้ายขึ้นนำอย่างไวจากมาคาร์ฟอร์ดซัดลูกนี้เป็น หนึ่งศูนย์ นาทีที่ เจ็ดลูกนี้ต้องขอชื่นชมเลยครับล็อกหลบกองหลังปอร์โต้แล้วก็ซัดเข้าไปเสาแรกลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับคนแอสซิสต์ก็เป็นคริสเตียนอีริกเซนหนึ่งลูกไม่พอนะครับนาทีที่ ยี่สิบแมนยูยิงเพิ่มเป็น สองศูนย์ นะครับจากลาดมุดฮอยลุนลูกนี้คนแอสซิสต์ก็เป็นมาคาร์ฟอร์ดเลยต้องบอกว่าโอ้โหโคตรคมเลยสำหรับลาดมุดฮอยลุนหลังจากนั้นไม่นานนะครับปอร์โต้เริ่มเซตบอลได้เริ่มต่อบอลได้นะครับปอร์โต้มาตีไข่แตกสำเร็จนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จากเปเป้ลูกนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของกองหลังมันอยู่ล้วนๆเลยนะครับทั้งละรวมทั้งปิดไม่ดีท้ายก็เจอตีไข่แตกหลังจากนั้นไม่นานนาทีที่ สามสิบสี่ เจอตีเสมอ สองสอง จากซามูเป็นลูกมงอีกแล้วนะครับลูกนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมาทายเดลิกประกบไม่ดีเลยท้ายเจอตีเสมอไป สองสอง พอเริ่มมาครึ่งหลังหนักเลยนะครับกลับกลายว่าเป็นบอลของปอร์โต้ซะงั้นเลยจนสุดท้ายปอร์โต้ยิงขึ้นนำสำเร็จเป็น สามสอง นะครับจากซามูเจ้าเก่า และคนประกบพลาดก็เป็นมัดท้ายเดลิกอีกแล้วต้องบอกเลยว่าสามลูกที่โดนเนี่ยกองหลังวันนี้ผิดพลาดหมดเลยหรือว่าพอมันอยู่โดน สามสอง นะครับเทนฮากก็พยายามแก้เกมนะครับเอาโจชัวเซิร์กเซ่ลงมาเอาอันโตนี่ลงมาจนสุดท้ายช่วงท้ายเกมนะก็มีการเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ใหม่ครับเนื่องจากลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็เดลิกเนี่ยค่อนข้างจะไม่ไหวแล้วแล้วก็ค่อนข้างล้าแล้วก็เลยเอาแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็จอห์นนี่อีแวนลงมาสุดท้ายช่วงท้ายเกมจะจบเกมแล้วนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสทำเสียใบแดงนะครับโอ้โหไปยกเท้าสูงนะครับก็เรียบร้อยเลยเนื่องจากพี่แกมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วหนึ่งใบนะครับไปยกเท้าสูงอีกก็เลยเจออีกหนึ่งใบกลับกลายเป็นใบแดงเรียบร้อยเลยถูกไล่ออกนะครับโอ้โหนัดที่แล้วโดนไล่ออกนั่นนี่ก็โดนไล่ออกอีกกัปตันนะครับโอ้โหไม่น่าเลยนะครับก็เรียกว่าแฟนผีหลายคนน่าจะริบหรี่แล้วน่าจะเรียบร้อยน่าจะ สามสอง แต่สุดท้ายนะครับปาฏิหาริย์มีจริงลูกพี่แม็กควายมงตีเสมอ สามสาม ท้ายเกมนะครับช่วงทดเวลาเลย เก้าสิบบวกหนึ่ง เลยลูกนี้แอสซิสต์โดยคริสเตียนอีกเซนเปิดเข้ามาจากเตะมุมนะครับก็โอ้โห สามสาม ก็แต่สุดท้ายก็เรียกว่ามันควรชนะนะครับเกมนี้เนื่องจากเราขึ้นนำถึงสองประตูแล้วแต่เราคุมเกมไม่ได้ครองบอลไม่ได้แล้วก็สุดท้ายเจอขึ้นนำไปก่อน สามสอง แล้วก็กลับมาตีเสมอ สามสาม โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเกมที่รอดตายแบบบุดหวิดนะครับแต่ก็ยังถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรส่งผลให้แมนยูตอนนี้เนี่ยเก็บเพียงหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้เพิ่มเป็นสองคะแนนนะครับแล้วก็อยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตารางในยูโรป้าลีกรอบลีกเฟสแต่ไม่เป็นไรนะครับมีโอกาสแก้ตัวอีกหกนัดหวังว่าจะกลับมาได้พูดถึงฟอร์มการเล่นหน่อยแล้วกันภาพรวมเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเกมรับโคตรชุยเลยเกมรุกวันนี้เนี่ยโอ้โหโอเคเลยนะครับแดนกลางดีแดนหน้าโอเคนะครับแต่เกมรับวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยกองหลังสี่คนวันนี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างหลุดฟอร์มเยอะเลยนะครับยิ่งคู่เซนเตอร์ลิซานโดวันนี้แล้วก็มาท้ายเดลิกเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะครับเกมนี้ส่วนฟอร์มการเล่นนักเตะนะครับเริ่มที่อองเดโอนาก่อนแล้วกันเกมนี้ถึงโดนไปสามประตูก็จริงเนี่ยแต่ต้องบอกว่าพี่แกโอ้โห ออกมาช่วยตัดบอลออกมาเก็บบอลแล้วก็เซฟช่วยแมนยูหลายลูกอยู่เหมือนกันนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนมากกว่า สาม ลูกแล้วก็ได้ แต่คู่เซนเตอร์เล่นอย่างนี้โอ้โหมันก็ต้านไม่ไหวจริงๆ ส่วนคู่เซนเตอร์อย่างริซาโดมาร์ติเนสแล้วก็มาทาเดลิกนะครับโอ้โหวันนี้หลุดทั้งคู่นะครับมาร์ติเนสก็หลุดตำแหน่งบ่อยดูเมอเมอดูไม่ค่อยมีสมาธิส่วนเดลิกวันนี้นะครับโอ้โหทั้งประกบพลาดมงไม่ได้แล้วก็แบบไอ้สามลูกที่โดนเนี่ยคือพี่แกประกบพลาดหมดเลยเรียกว่ามาทาเดลิกวันนี้น่าจะคะแนนต่ำที่สุดในทีมแล้ววันนี้ ส่วนแบ็กซ้ายอย่างเดียโกดาโลนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดาลั่วอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้แมนยูซ้ายผ่านตลอดเลยปอร์โต้เขาบุกมาบุกมาฝั่งซ้ายเนี่ยคือแบบชิวๆเลยนะครับดาโลแบบโอ้โหขึ้นไปเติมแล้วก็ลงมาไม่ทันแล้วก็หลุดตำแหน่งแบบโอ้โหรั่วสุดๆส่วนแบ็คขวาอย่างนุสแซมมาสลุยก็ถือว่าวันนี้ก็อาจยังไม่ top form นะครับมีจังหวะเก็บบอลได้ตัดบอลได้ดีอยู่ แต่ก็ยังถือว่ามีหลุดบ้างนะครับขึ้นไปเติมแล้วก็ลงมาไม่ทันบ้างถือว่าไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่สำหรับนุแชมมัสราอุยนะครับแต่ถ้าเทียบ สี่ คนในแผงหลังเนี่ยนุแชมมัสราอุยน่าจะดีที่สุดใน สี่ คนนี้แล้ว ส่วนแดนกลาง สาม คนนะครับอีริกเซนคาเซมิโร่แล้วก็บรูโน่ เฟร์นันเดสอีริกเซนวันนี้มีส่วนร่วมถึง สาม ประตูเลยนะครับแล้วก็จัดไปถึงสองแอสซิสต์นะครับโดยรวมอีริกเซนถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนคาเซมิโร่วันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ top form เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้มีผิดพลาดน่าเกลียดอะไรนะครับก็ยังถือว่า control เลนกลางได้โอเคอยู่แต่บางจังหวะตัดเกมหรือเกมรับเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับคาเซมิโร่อีกหนึ่งคนนะครับกัปตันจอมยั่วบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับโอ้โหวันนี้พี่แกฟอร์มเดิมอีกแล้วนะครับออกบอลเสียจ่ายบอลติดติดขัดขัดๆนะครับนำซ้ำไม่พอนะครับโอ้โหทำโดนใบแดงช่วงท้ายเกมอีกนะครับโอ้โหไปยกเท้าสูงแล้วก็แบบไประเบิดอารมณ์ไปโวยวายอ่ะเออแบบเฮ้ยคือพี่แกก็มีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วอ่ะแล้วจะไปยกเท้าสูงทำไมวะน่าจะน่าจะรู้ตัวเองหน่อยนะครับเป็นถึงกัปตันแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ไหวผมว่าไม่ไหวแล้วก็ควรให้พี่แกพักนะครับแมนยูอย่าไปยื่นอุทธรณ์นะอย่าไปยื่นอุทธรณ์อีกให้พี่แกได้พักบ้างให้พี่แกสงบสติอารมณ์ให้พี่แกได้อยู่กับตัวเองเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าหลังๆพี่แกอุ้ยหลุดเยอะนะฮะหลุดเยอะแบบถ้าเทียบกับบรูโน่เมื่อสมัยฤดูกาลมาแรกๆเนี่ยเฮ้ยคนละคนเลยว่ะอันนี้มันคือบรูโน่ร่างแบบ ร่างเล่นไปเรื่อยอ่ะเออจ่ายมั่วจ่ายติดนะเออาร์จะจ่ายอาจจะจ่ายคือแบบโอ้โหแบบทำให้เพื่อนเล่นยากสวมปลอกแขนกัปตันอีกอะแบบโอ้โหควรจะควบคุมอารมณ์แล้วก็มีความเป็นผู้นำมากกว่านี้นะครับแล้วก็เสียใบแดงสองเกมติดเนี่ยเฮ้ยมันไม่มันไม่ควรนะครับมันไม่ควรสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับส่วนหน้าวันนี้มาคัสฟอร์ดนะครับผมขอชื่นชมเลยวันนี้โคตรจี๊ดจ๊าดเลยนะครับฟอร์มดีมากนะครับแหวกหลบแหวกหลบแหวกหลบจ่ายแหวกหลบจ่ายนะครับวันนี้ยิงไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ยอดเยี่ยม top form เลยแต่เสียดายช่วงท้ายเกมเทนฮากมีการปรับเปลี่ยนนะครับเราเอามาคัสฟอร์ดออกแล้วก็เทนฮากให้เหตุผลว่าอยากพักมาคัสฟอร์ดไว้เพื่อลุยในเกมพรีเมียร์ลีกก็อ่ะเข้าใจได้แต่ก็น่าจะเอาพี่แกไว้นะครับน่าจะเอาพี่แกเก็บไว้ในเกมจนจบเกมดีกว่า อีกหนึ่งคนนะครับลาสบุญฮอยลุนนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอ้โหเล่นดีเลยนะครับจัดไปหนึ่งประตูแล้วก็จังหวะเชื่อมเกมจะออกบอลอะไรเนี่ยเก็บบอลอะไรเนี่ยถือว่าโอเคเลย น่าเสียดายน่าจะเก็บไว้จนจบเกมนะครับน่าจะแบบเล่นระบบหน้าคู่ไปเลย น่าจะเอาอามัดดิยาโลออกแล้วก็เอาเซิร์เซ่เอามายิงคู่ฮอยลุนเลยผมว่าน่าจะมันกว่า อีกหนึ่งคนอามัดดิยาโลนะครับเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหายออกไปจากเกมเหมือนกันนะครับถือว่ายังไม่ได้ top form เท่าที่ควร ส่วนตัวสำรองวันนี้ที่ลงมานะครับโจซัวเซ็กเซ่ก่อนแล้วกันนะครับลงมาก็ถือว่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยนะครับลงมาค่อนข้างเงียบแล้วก็เก็บบอลไม่ค่อยได้นะครับอีกหนึ่งคนอันโทนี่นะครับเออถือว่าลงมาวูบวาบอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็มีจังหวะที่จ่ายติดจ่ายฝืนแต่โดยรวมถือว่าลงมาแล้วดีกว่าอามัดนะครับสำหรับอันโทนี่แล้วก็อีกสองคนแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็จอห์นนี่อีแวนนะครับตอนแรกเปลี่ยนลงมาเนี่ยเอ้ยผมแอบขัดใจนะว่าเฮ้ยบอลตามอยู่เปลี่ยนคู่เซนเตอร์ทำไมวะเออทำไมไม่เปลี่ยนตัวรุกอะไรลงมาแต่สุดท้ายครับเอ้ยลงมาแล้วแบบเกมรับมันแน่นขึ้นว่ะอาจจะเพราะด้วยอาจถ้ามองอีกมุมนึงนะอาจจะเพราะด้วยนักเตะปอร์โต้เขาล้าแล้วก็เราได้พลังสดใหม่ของนักเตะลงมาอาจจะทำให้เกมรับมันแน่นขึ้นแต่ผมว่าโดยรวมแม็กไกวร์วันนี้จริงๆควรเป็นตัวจริงนะครับผมว่าลูกกลางอากาศเขาเล่นดีกว่าเดลิกอยู่แล้วนะครับแล้วการประกบตัวอะไรเนี่ยผมว่าเล่นดีกว่าเดลิกอยู่แล้วถ้าเป็นแม็กไกวร์ยืนคู่เซนเตอร์ตัวจริงแต่แรกวันนี้เผลอๆไอ้สองลูกที่โดนลูกกลางอากาศเนี่ยเฮ้ยผมว่าจริงๆอ่ะอาจจะไม่เสียเลยก็ได้นะก็เป็นหนึ่งเกมที่ตัวสำรองอย่างแม็กไกวร์ลงมาแล้วโอ้โหเล่นดีเลยนะครับเกมรับดีเกมรุกดีแล้วก็ยิงประตูตีเสมออีกนะครับส่วนโจนี่เอแวนก็ถือว่าอายุเยอะแล้วก็จริงแต่ก็ลงมาเล่นเกมรับช่วงท้ายเกมได้อย่างดีเลยอ่ะอีกหนึ่งคนคนสุดท้ายนะผมพูดถึงเอริกเทนฮากหน่อยแล้วกันก็ไปเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่พี่แกดูแบบเฮ้ยไม่ค่อยกระตุ้นนักเตะเลยนะครับบอลโดนนำอยู่ สามสองเนี่ยก็ดูแบบชิลๆเลยนะกลับกลายเป็นบรูซฟานิสเตอร์ลอยอ่ะเออที่แบบกระตุ้นนักเตะจนโดนใบเหลืองอ่ะเออดูรูทแบบแม่งมันกว่าอีกนะครับแล้วก็ตัดภาพไปที่โค้ชของปอร์โต้เนี่ยแบบโหโคตรเดือดแบบเฮ้ยลุยลุยลุยอะไรเงี้ยตัดภาพไปที่เทนฮากแบบ คือแบบเฮ้ยหรือมึงจะรู้ตัวว่ามึงจะโดนก็เลยแบบไม่ได้อารมณ์ร่วมขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าอ่ะก็ให้เครดิตพี่แกหน่อยแล้วกันนะครับเนื่องจากแก้เกมแล้วก็ส่งให้แม็กไกวร์ลงมาโหม่งประตูตีเสมอก็ให้เครดิตหน่อยแล้วกันนะครับแต่ภาพรวมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเนื่องจากมันปัญหาเดิมๆมาเออเนี่ยเกมยุโรปทีไรเนี่ยนำเขาเยอะๆอย่างเงี้ยสุดท้ายโดนยิงนำโดนยิงแซงเออเราเห็นมาแล้วกับเกมที่ผ่านๆมาซีซั่นนี้ก็ยังปัญหาเดิมๆอ่ะแก้ไม่ได้ทั้งที่นักเตะแม่งก็ซื้อชุดใหม่มาแล้วอ่ะเนี่ยต้องพิจารณานะครับแล้วก็อ่ะรอดูในเกมพรีเมียร์ลีกนัดหน้าว่าจะรอดหรือเปล่านะครับแล้วบอร์ดผมว่าบอร์ดคงจะเริ่มพิจารณาแล้วนะครับว่าจะเอายังไงกับอนาคตเอริกเทนฮากอ่ะก็เชียร์ต่อไปดูกันต่อไปนะครับรูปเกมทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้ผิดยังไงขออภัยณที่นี้ด้วยในการเราเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ